ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ แดงเดือดนอกรอบนะเนี่ยแมนยูลิเวอร์พูลเปิดศึกแย่งหัวหอกตัวเก่งของทางโตริโน โดยงานนี้สื่อดังเมืองมักกะโรนีระบุว่าแมนยูของเรานะครับและก็ลิเวอร์พูลนั้นพร้อมสู้เต็มสูบในการแย่งตัวอันเดรียเบรอตติหัวหอกเนื้อหอมจากทางโตริโนมาร่วมทีมแต่งานนี้ยังมีโอลิมปิกลียงและก็อีกหลายสโมสรชั้นนำในอิตาลีที่อยากจะใช้บริการเขาเช่นเดียวกัน โดยปีศาจแดงแมนยูของเรานะผมเปิดศึกแดงเดือดนอกรอบนะฮะกับทางหงแดงลิเวอร์พูลในการแย่งตัวอันเดรียเบรอตติ ก่อนหน้าตัวเก่งของทางกระทิงหินโตริโนจากการเปิดเผยของทูโตสปอร์ตสื่อดังในอิตาลีนั่นเองซึ่งหัวหอกไว้เสียปีรายนี้มีโอกาสที่จะโดนโตริโน่นั้นขายในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากนัดเตะนะฮะเหลือสัญญาเพียงแค่ปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นโดยเบรตินั้นย้ายจากทางปาเลโมมาเล่นกับทางทัพกระทิงหินเมื่อปี สองพันสิบห้า พร้อมกับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้เมื่อเขาซัดไปแล้วถึง สิบสอง ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ในการเล่นเกมที่เซเรียอา ยี่สิบเก้า แมตช์นั่นเอง ล่าสุดทางตุโต้สปอร์ตรายงานมาว่าเบรตินั้น อาจจะเลือกไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และตอนนี้มีการกล่าวอ้างมาว่าหลายสโมสรชั้นนำในทวีปยุโรปแสดงความสนใจอยากได้ตัวหัวหอกทีมชาติอิตาลีคนนี้ไปร่วมทีมโดยหนึ่งในนั้นก็คือแมนยูที่สนใจอยากจะใช้บริการเขาในฐานะหน้าเป้าเพื่อจะแทนที่เอสันคาวานี่ซึ่งเชื่อกันว่าจะลาผีแดงกลับไปเล่นในทวีปอเมริกาใต้ อย่างไรก็ตามสื่อดังเมืองมักกะโรนีนั้นรายงานเพิ่มเติมมาว่าลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ ก็พร้อมจะทุ่มไม่อั้นเหมือนกันเพื่อจะยื่นข้อเสนอดึงตัวเบรติคนนี้มาร่วมทีมเช่นเดียวกันนอกจากนี้โอลิมปิกลียงก็แสดงความสนใจรวมไปถึงเอซีมิลาน อินเตอร์มิลาน โรม่า ฟิออเรนติน่า และก็นาโปลีกันอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้สื่อฉบับเดิมระบุเลยว่าเอซีมิลานนั้นเป็นทีมเต็งหนึ่งที่ได้ตัวเบรติคนนี้ไปเสริมทัพเนื่องจากนักเตะนั้นยังคงต้องการค้าแข้งอยู่ในอิตาลีต่อไปมากกว่าที่จะไปแสวงหาโชคที่ประเทศอังกฤษนั่นเองเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมแดงเดือดนอกรอบแบบนี้งานนี้ใครดีใครได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สยบข่าวลือซะหน่อยแมนยูจับไบยี่ต่อสัญญาอย่างเป็นทางการแล้ว โดยทางเอริกไบยี่ไอ้นักเตะกระดูกยุงนะครับผมตัดสินใจฝากอนาคตไว้กับในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไปหลังจดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางแมนยูเป็นที่เรียบร้อยออกไปสามปี โดยงานนี้แมนยูของเรานะผมประกาศต่อสัญญากับทางเอริกไบยี่ปราการหลังชาวไอวอรี่โคสต์ออกไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการแล้ว เพราะมีออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา โดยไบยี่วัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ย้ายจากทางบียาเรอันนั้นมาอยู่กับทางปีศาจแดงตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่เจ้าตัวมักจะโชคร้ายนะฮะ ประสบปัญหาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง จนต้องตกเป็นตัวสำรองของทีมตลอดหลายฤดูกาลหลังสุดนี้ โดยในซีซั่นนี้เจ้าตัวนั้นได้ลงเล่นเพียงแค่ แปด เกมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเท่านั้น โดยไบยี่ได้กล่าวหลังต่อสัญญากับผมมาว่าผมมีความสุขเป็นอย่างมากมาย การตัดสินใจในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้เวลาคิดนานเลย ผมนั้นรักสโมสรแห่งนี้ และมีความสุขในการเล่นให้กับทางแมนยูเสมอ ซึ่งสัญญาฉบับใหม่นี้เปรียบเสมือนความท้าทายครั้งใหม่ และก็พร้อมเต็มที่แล้วสำหรับการต่อสัญญาของทางไบยี่นั้นถือว่าเป็นการยุติข่าวลือต่างๆมากมาย โดยมีรายงานมาว่าเจ้าตัวนั้นได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสรทั้งในสเปนและก็อิตาลี หลังจากสัญญาฉบับปัจจุบันนั้นเหลือถึงแค่ช่วงซัมเมอร์หน้าเท่านั้นเองครับ เป็นว่างานนี้พ่อหนุ่มกระดูกยุงก็ได้รับการต่อสัญญาแบบยิ้มหน้าบานกันไปเลยทีเดียว โอ้โห งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนแมนยูรับรู้หน่อยวงในเผยเกลเซอร์นั้นเสียใจเป็นอย่างมากมาย หลังเอ็ดอำลาตำแหน่งนะ โดยงานนี้ทางโจเอลเกลเซอร์เจ้าของร่วมทีมของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการรายงานจากแหล่งข่าววงในมาว่าเจ้าของสโมสรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากมายกับการลาออกจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของทางเอ็ดวูดเวิร์ดนั่นเอง โดยฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวมาว่าโจเอลเกลเซอร์นักธุรกิจชาวอเมริกันและก็ประธานร่วมกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรู้สึกแย่มากนะผมที่ทางเอ็ดวูดเวิร์ดลาออกจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา โดยงานนี้ทางแมนยูของเรานะผมได้รับการยืนยันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าทางเอ็ดวูดเวิร์ดนั้นจะออกจากตำแหน่งรองประธานบริหารของสโมสรเมื่อสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีรายงานอ้างมาว่าเกิดจากความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับทางยูโรเปียนซูเปอร์ลีก โดยที่เคยมีรายงานระบุเลยว่าผู้บริหารระดับสูงของพรีเมียร์ลีกนั้นบอกกับทางสกายสปอร์ตมาว่าวูดเวิร์ดมีส่วนร่วมในแผนการจัดการการแข่งขันยูโรเปียนซูเปอร์ลีกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แม้ว่าการจากไปของทางเอ็ดวูดเวิร์ดนั้นจะเกิดขึ้นท่ามกลางการเฉลิมฉลองจากแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราแต่คีแรนแม็กไกวร์คอลัมนิสต์ฟุตบอลอินไซเดอร์ได้อ้างมาว่าโจเอลเกลเซอร์เจ้าของร่วมทีมนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากมายจากการจากไปของเขานั่นเอง ซึ่งแม็กไกวร์อ้างมาว่าเป็นเพราะเอ็ดเวิร์ดนั้นเหมาะกับทางเกลเซอร์เป็นอย่างมากมาย เนื่องจากเขาเชื่อในการให้ความสำคัญของความสำเร็จทางธุรกิจมากกว่าผลลัพธ์ในสนามฟุตบอลนั่นเอง ซึ่งคอลัมนิสต์ฟุตบอลอินไซเดอร์ได้กล่าวต่อไปอีกว่า ทางนฤอมนั้นผู้จัดการทีมแมนยูก็จัดอยู่ในประเภทเดียวกัน ซึ่งเขาได้บอกว่าโซชาก็กล่าวว่าก่อนที่แมนยูจะเล่นกับชาวมิลานว่าการคว้าถ้วยรางวัลนั้นเป็นเพียงแค่การแสดงถึงอีโก้ของผู้จัดการทีมเท่านั้น นั่นก็คือเขาหมายความว่าการได้ถ้วยรางวัลเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญเท่าไหร่นัก โดยแม็กไกวร์อธิบายปิดท้ายมาว่านั่นเป็นทัศนคติเดียวกันกับทางบอร์ดบริหาร และนั่นคือปัญหาของทีมณเวลานี้โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะตระกูลเกลเซอร์นะผมก็เสียใจทิปซะอย่างนั้นนะครับ โอ้โห ใครจะเชื่อได้วะเนี่ย แบบนี้เห็นแก่ผลประโยชน์ชัดๆกันเลย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ โอเว่นเผยสิ่งที่ทางโซชาตัดสินใจผิดพลาดไปในเกมฟุตบอลอังกฤษแมนยูปะทะกับทางลีดส์ณสัปดาห์ที่ผ่านมาเสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ นั่นเอง โดยงานนี้นะผมทางไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าของทางแมนยูออกโรงตำหนิทางนฤอมว่าตัดสินใจผิดพลาดตั้งแต่การจัดตัวผู้เล่นลงสนามในเกมเจอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดจนส่งผลทำได้แค่เสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ เท่านั้นสำหรับเกมวันนี้ยอมรับว่าผมรู้สึกผิดหวังกับทางนฤอมในหลายๆเรื่องนะฮะโดยเฉพาะการจัดผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงลงสนามเขาพลาดตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มเกมด้วยซ้ำไป เมื่อคุณมองลึกลงไปในระบบการเล่นวิเคราะห์ลึกลงไปในรายชื่อนักเตะแต่ละตำแหน่งจะเห็นชัดเจนมาว่ามันมีอิทธิพลด้านลบออกมามากมายชัดเจนขนาดไหน นึกภาพตามผมนะแมนยูนั้นเปิดบ้านเอาชนะลีดส์ในสกอร์ หกต่อสอง ในช่วงต้นฤดูกาลและรูปแบบการเล่นของบีเอลซ่าเองก็เหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยฉะนั้นโซชาจึงควรจะเอาประสบการณ์นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดดีกว่านะ โดยผมไม่รู้เหมือนกันมาว่าโซชานั้นคิดอะไรอยู่แต่เขานั้นตัดสินใจเปลี่ยนแท็กติกตนเองแล้วก็เลือกใช้มิดฟิลด์ตัวรับสองคนลงสนามพร้อมกันเพื่อแน่ใจมาว่าจะไม่เสียประตูง่ายๆอีกครั้งแต่อาจจะลืมไปว่าทำให้ประสิทธิภาพเกมรุกนั้นลดลงตามไปด้วยนะ เมื่อคุณออกสตาร์ทด้วยระบบการเล่นที่ส่งผลด้านลบแล้วไม่พยายามแก้ไขมันให้ดีขึ้นก็ยากที่จะพลิกสถานการณ์มาเป็นฝ่ายที่ชนะได้ภายหลังอยู่แล้วซึ่งผลเสมอวันนี้จึงเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของโซชาเต็มเต็มใบนะนะผมเป็นว่างานนี้โอเว่นก็บอกเลยว่าคุณทำผิดพลาดไปนะจริงๆแล้วคุณควรจะไม่ทำแบบนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับแมนยูสะดุ้งหยงเชลซีหวังกระชากแข้งเป้าหมายของโซชาไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้เรียกได้ว่าแมนยูของเราถึงคราวสะดุดกันเลยทีเดียวเมื่อมีรายงานบอกว่าเชลซีนั้นจ้องจะปาดหน้าเค้กคว้าตัวราฟาเอล วารานแข้งเป้าหมายใหม่ของทางแมนยูเข้าไปร่วมทัพ โดยปีศาจแดงแมนยูของเรานะผมทีมดังในศึกฟุตบอลอังกฤษถึงคราวสะดุ้งกันเลยทีเดียวนะฮะเพื่อมีรายงานมาว่าสิงห์ครามเชลซีทีมคู่แข่งร่วมลีกช่องจะปาดหน้าคว้าตัวราฟาเอลวาลานปราการหลังชาวฝรั่งเศสของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแข้งเป้าหมายของทางนฤอมจากการรายงานของมุนโดเดปอร์ติโบสื่อชื่อดังนั่นเองโดยเป็นที่เข้าใจกันว่าราฟาเอลวาลานเหลือสัญญาอยู่กับยอดทีมแห่งชายคาซานติโกเบนาเบลอีกแค่ถึงสิ้นสุดฤดูกาลเท่านั้นและจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปแต่อย่างใดนั่นทำให้ตัวเขากลายเป็นที่สนใจของทางนฤอมผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ที่หวังจะได้ตัวแข้งรายนี้มาร่วมทีมเพื่อยกระดับแข็งเกมรับทว่าล่าสุดมีรายงานมาว่าสิงห์ครามเชลซีภายใต้การนำทีมของโทมัสทูเคิลเทรนเนอร์ชาวเยอรมันหวังจะปาดหน้าคว้าตัวราฟาเอลวาลานไปร่วมทีมโดยพร้อมทุ่มทุนสร้างที่ระดับ หกสิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีเปเช ปารีสแซงต์แชร์แมง จับตาดูแข้งวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเช่นเดียวกันครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ใครดีใครได้นะฮะถ้าเกิดว่าใครมีชื่อขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องลองเสี่ยงกันดูสักหน่อยว่าใครจะเจ๋งจริงในนัดนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ